นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกราบขอบพระคุณครับ ปีหกสองมาที่หนึ่งอะไรเนี่ยว่ากันไป เอาผิดสวได้ไหมขัดขวางกับระบอบการเลือกตั้งไม่ได้นะ นะเพราะว่าสวพวกนี้ก็เป็นลูกน้องของพวกคณะรัฐประหารเป็นคนจิ้มมา คนพวกนี้ก็พูดชัดแล้วเขาไม่ฟังเสียงประชาชนสวพวกนี้ไม่ฟังเสียงประชาชนฟังเสียงลุงที่แต่งตั้งเข้ามา ก็เปรียบเหมือนบิดามารดาคำเปรียบเลยเหมือนพ่อเขาพูดง่าย ช่วงนี้กล้วยมาแรงจะมีการแจกกล้วยแจกอะไรไหมครับมันก็เป็นไปได้หมดนะ อืม นะครับ ว่ากันไปครับว่ากันไป เสียเวลาไปเลือกตั้งเลือกตั้งเสร็จแล้ว ชนะ ก็ไม่ได้บริหารประเทศ อันนี้คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนแสดงความผิดหวังนะครับสสสอบตกบางคนก็ชอบด่าพิธาก็ก็ปล่อยเข้าไปครับเราก็ปล่อยมันไป นะอ่าปล่อยมันไปแต่ละคนนะผมก็ไม่อยากจะยุ่งกับใคร นะครับอืม มีการใช้เงินซื้อสวหรือไม่ นะมีงูเห่าหรือไม่อ่านะฮะนะครับนะงูเห่าก็คือต้องแจกตังแจกกล้วยอืม อืม นะครับ เหลี่ยมทุกดอกบอกรักประชาชนคุณธนงศักดิ์ อืมนะครับคุณธีระบอกพูดตรงดีเป็น เอฟ ซี นะครับก็เราก็ฟังไว้ นะครับพี่น้องประชาชนฟังไว้เพราะว่า ไม่ต้องไปเครียดอะไรนะครับมันมาประเทศเราเป็นอย่างนี้ มันถึงต้องการการเปลี่ยนแปลงต้องการพรรคการเมืองที่มันกล้าเปลี่ยนแปลงก็คือพรรคก้าวไกล แต่คราวนี้พวกนี้ก็กลัว เพราะก้าวไกลเข้าไปนี่ก็เจ้าสัวลำบากทุนพลังงานลำบากค่าน้ำค่าไฟต้องลดนะสินค้าต้องลดเหล้าเบียร์เสรีอะไรต่างคอร์รัปชันวิ่งเต้นโยกย้ายต้องหมดไปมันก็กลัว คนที่มันมีอำนาจมันก็ไม่อยากให้ ให้พรรคก้าวไกลเป็นพรรคที่มีอำนาจ นะครับแล้วมันก็อ้างอย่างเดียวล้มเจ้าล้มเจ้าล้มเจ้าพูดอย่างนี้ไม่มีใครล้มเจ้าครับ เขาแค่มีนโยบายในการแก้ไขมาตราร้อยสิบการแก้ไขกฎหมายเป็นสิ่งที่ทำได้ เขาไม่ได้บอกว่าเขาจะล้มล้างสถาบันแต่อย่างใดนะแต่ก็มีพวกที่ นะโหนเจ้าก็เอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็น นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนเพื่อทราบ อืม อืม นะ เอาละครับวันนี้ได้เวลาพอสมควรแล้วครับเดี๋ยวเราจะได้พักผ่อนกัน นะครับจะได้นะพรุ่งนี้เช้าผมอยู่ที่ศาลแขวงดุสิตนะฮะไปว่าความคดีแจ้งความเท็จ นะนะครับตอนบ่ายก็จะไปว่าความหมิ่นประมาทที่ศาล อาญารัชดาตอนบ่าย สิบสามนาฬิกานะครับ ไปเป็นทนายให้กับผู้ประกาศข่าวโดนฟ้อง เป็นผู้ประกาศข่าวแล้วโดนฟ้องเพราะฉะนั้นใครเป็นพิธีกรเป็นผู้ประกาศข่าวต้องระวัง จัดรายการอะไรต่างๆเหล่านี้ต้องระวังหนุ่มกรรชัยอย่างเงี้ย ทินอย่างนี้เปิดปากภาคภูมิต้องระวังนะ จัดรายการเนี่ยเอาใครแต่ใครมานั่งในรายการเนี่ยถ้าไปพูดไปพูดมาได้รับความเสียหายพิธีกรก็โดนฟ้องนะ เพราะอะไรเพราะอยู่ในในรายการแต่ไม่ห้ามปรามก็ถือว่าร่วมกันกระทำความผิด นะครับฝากไว้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องผัวเมียเมียหลวงเมียน้อยเรื่องส่วนตัวอะไรต่างๆอย่าเอาไปออกรายการนะเรื่องเมียหลวงเมียน้อยแย่งลูกแย่งผัวผัวไม่ใช้หนี้เมียไม่ใช้หนี้เมียโกงเงินอะไรพวกนี้เอาไปนั่งในรายการเนี่ยต้องระวังนะถูกดำเนินคดี นะครับหรือว่าคดีไหนมันยังศาลไม่ตัดสินเลยแต่ปรากฏพิธีกรไปตัดสินก่อนนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในพรุ่งนี้ก็เป็นทนายความให้กับผู้ประกาศใครมีปัญหาข้อกฎหมายปัญหาคดีความมีความทุกข์ความร้อน โทรศัพท์สอบถามทีมงานทนายคลายทุกข์ได้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะหรือว่าอยากจะให้เป็นข่าวอยากดังเดี๋ยวจัดให้อะไรก็ได้ไม่มีค่าแถลงข่าวไม่มีอะไรเพราะฉะนั้น พึ่งที่ไหนไม่ได้ก็ลองมาที่นี่ครับยินดีเป็นตัวกลาง ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ถ้าเราไม่ติดตามกันเดี๋ยวมันก็เป็นไง นะทรยศประชาชนต้องคอยติดตามกัน นะครับ นะเราต้องคอยติดตามนะครับถ้าไม่ติดตามเดี๋ยวมันก็ ก็ทรยศประชาชนหักหลังประชาชน นะครับ พี่น้องว่าจริงไหมล่ะมันจะหักหลังไหมล่ะพี่น้องว่า คิดว่าไงล่ะพี่น้องคิดว่ามีการหักหลังไหม นะครับบางคนบอกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยหักหลังแน่อ่านะพี่น้องว่าไงครับ นะครับเรามาช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะ นะเอ่อช่วยกันนะครับ ถ้าเราติดตามสถานการณ์การเมืองแบบใกล้ชิด การที่พวกมันจะหักหลังประชาชน หรืออะไรต่างๆอ่านะครับ อืม มันหักหลังประชาชนก็ยากอ่ะเพราะประชาชนคอยติดตามอยู่นะครับพี่น้องครับ อืม ต้องช่วยกันติดตามนะครับ ถ้ามันหักหลังประชาชนเราก็ต้องคอยด่าคอยสาปแช่งมันดีไหมครับพี่น้อง นะอืม เข้ามาเลยครับต้องคอยติดตาม บางคนบอกเนี่ยคุณดารุณีบอกเผลอเผลอไม่ได้ เผลอมันก็หลอกลวงประชาชน นะครับ เอ่อนะครับอ่าอ่ามีนักการเมืองโทรมานะครับ นักการเมืองดังเลยโทรมาเดี๋ยวไปคุยกันนะครับลูกพี่ นะครับแหล่งข่าวของผมก็มีนะครับ นะครับอ่าผมไม่จำเป็นต้องไปเอาแหล่งข่าวอะไรทั่วไปแหล่งข่าวของผมก็มี นักการเมืองสายสวเผด็จการผมก็มี นักการเมืองสายอ่า พรรคอ่าอะไรก็เรียกอะไร พรรคประชาธิปไตยจอมปลอมผมก็มี นะครับสาย นักการเมืองสายลุงก็มีนะครับก็ให้ข้อมูลกันทั้งวัน นะครับ ก็อยากจะวิเคราะห์วันนี้ง่ายๆนะครับในฐานะที่เป็นทนายความมาสามสิบแปดปีในฐานะที่ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นผู้บรรยายสอนวิชาการเจรจาต่อรอง หัวใจสำคัญของวิชาการเจรจาต่อรองนี่พูดในฐานะผู้บรรยายนะ นะครับ อันดับแรกเนี่ย นะเอ่อนะ อันดับแรก นะครับอันดับแรกผู้เจรจาต้องมีความจริงใจ นะครับต้องมีความจริงใจนี่ข้อแรกเลยนะหัวใจของการเจรจาต่อต่อรองสมมุติว่าเราไปเจรจาต่อรองกับใครแล้วมันไม่ได้มีความจริงใจ นะเช่นเราไปเจรจากับโจรอย่างเงี้ยสมมตินะผมไม่ได้พูดถึงใครนะ เราไปเจรจากับโจรโจรไม่มีความจริงใจเจรจาไปก็เสียเวลา นะครับเหมือนสามจังหวัดชายแดนใต้นะครับเอาคุณศิระเจนจาคะมาแล้วนะครับสวัสดีครับ นะคุณศิระแกก็มีข้อมูลวงในเยอะ โดยเฉพาะข้อมูลสายลุงป้อมเนี่ยแกเยอะแยะเลย นะครับ หลักของการเจรจาต่อรองนะครับเรื่องความจริงใจ อันนี้สำคัญที่สุดนะในฐานะที่ผมเป็นผู้บรรยายวิชาการเจรจาต่อรองให้กับสถาบันการเงิน สมมติเราไปเจรจากับโจร โจรไม่มีความจริงใจ นะครับ นะการเจรจา นะ นะครับ การเจรจามันก็ ไม่เป็นผล นะครับการเจรจา การเจรจามันก็เป็นผลสำเร็จเช่น โจรนะครับกรณีไดบอยเนี่ย นะกรณีไดบอยเรื่องเงิน นะครับเรื่องเงินเขาเรียกอะไรเงินใต้โต๊ะร้อยสี่สิบล้าน มันบอกว่าจะมอบตัวก็ได้แต่บิ๊กโจ๊กต้องให้มันประกันตัวเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าการเจรจากับโจร คือการเจรจากับโจรนั้นเนี่ย นะ นะครับมันไม่สามารถที่จะเจรจากันได้และได้รับคำตอบที่ดูแล้วเนี่ย เป็นไปตามหลักสากลนะครับเพราะในการเจรจากับโจรเนี่ยมันไม่มีความจริงใจ นะเจรจาไงก็ไม่จบ นะครับนะอันนี้หลักนะหลักต้องมีความจริงใจสอง นะต้องเป็นคนที่ไว้ใจได้ สมมุติว่าการเจรจาเนี่ยระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรคการเมืองอื่นถ้า นะ อ่านะครับ เอออ่านไลน์ตอนนี้เราจะอ่านยังไงนะครับมันอยู่ใน อ่ากำลังไลฟ์สดอยู่นะฮะ นะครับจะให้อ่านตัวนี้เลย นะครับอืม นะครับนะคุณศิระบอกให้อ่านไลน์นะนะครับอืมอ่านอ่านยังไงล่ะตอนนี้อ่านไม่ได้นะ นะครับนะเดี๋ยวไปอ่านแล้วกัน กำลังไลฟ์สดอยู่มันจะต้องอ่าปิดเลยอ่านะครับ นะ นะครับนะเดี๋ยวลองลองลองดูอ่านอ่านดูก่อนก็ได้นะเดี๋ยวแป๊บเดียวนะเดี๋ยวแป๊บเดียว อ่านยากเดี๋ยวผมดูแล้วอย่าเพิ่งอ่านนะไม่เป็นไรนะครับเอาไว้ก่อนแล้วกัน นะมีหลายท่านก็ส่งข้อมูลข่าวสารมาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่อ่านครับ นะนะครับเดี๋ยวก็อ่านอ่านลำบากตอนนี้อืม เพราะฉะนั้นเรื่องความไว้ไว้ใจได้นะปัญหาไว้ใจได้เป็นคู่เจรจาของเราอย่างวันนี้พรรคก้าวไกลคุยไว้ใจได้หรือเปล่า นะ ถ้าไว้ใจไม่ได้คุยไปก็เสียเวลาครับ ข้อต่อไปนะครับ คู่เจรจามีอำนาจไหมอย่างวันนี้ พรรคก้าวไกลคุยกับหัวหน้าพรรค อีกพรรคหนึ่ง เขาเป็นหัวหน้าพรรคมีตำแหน่งแต่เขา ไม่มีอำนาจ นะครับเขาไม่มีอำนาจเนี่ย เขาเป็นหัวหน้าพรรคแต่ไม่มีอำนาจดูหน้าตาเศร้าหมอง ไม่มีอำนาจ นะครับไม่มีอำนาจในการตัดสินใจถึงแม้จะเป็นหัวหน้าพรรค นะแต่เราดูแล้วเขาไม่น่าจะมีอำนาจเพราะอะไรเพราะ คนที่เป็นเจ้าของพรรคเป็นผู้มีอำนาจหมดเพราะฉะนั้นเจรจาไปก็เท่านั้นแหละ ตัดสินใจอะไรไม่ได้นี่คือปัญหา นะครับ คือตัดสินใจอะไรไม่ได้ นะครับตัดสินใจอะไรไม่ได้ นะ ต้องกลับไปหา ที่ประชุมพรรคความจริงไม่ใช่ประชุมพรรคหรอกต้องกลับไปคุยกับเจ้าของพรรคว่าจะเอาอย่างไร นะสสในพรรค ทั้งพรรคผมว่าก็ไม่มีอำนาจ แต่อาจจะมีเอกสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นว่าเห็นชอบไม่เห็นชอบ ให้พรรคก้าวไกลได้ตำแหน่งประธานสภาหรือไม่แค่นั้นเนี่ย ก็คือไม่มีอำนาจไงต้องไปคุยกับเจ้าของพรรคเจ้าของพรรคก็มีคนเดียวอยู่ต่างประเทศ นะครับ นะอันนี้หลักหลักเลยทฤษฎีในการเจรจาต่อรองผมเนี่ยเป็นวิทยากรสอนวิชานี้เลย เพราะฉะนั้นเราคุยกับคนซึ่งไม่มีอำนาจมันก็เสียเวลาเปล่าวันนี้ก็ไม่ได้คำตอบ คุยไปก็เสียเวลา ไม่ว่าจะหัวหน้าพรรคมาเลขาธิการพรรคมามันก็ ทำอะไรไม่ได้เพราะมันต้องคุยกับเจ้าของพรรค